หน้ากากยูโฟตอนยากิโซบอย
ยากิโซบะทั้งหมดต้องหายไป
เจ้าพวกนี้
ไอ้พวกบ้าคนที่ไม่เห็นคุณค่าของของกินมันก็คือ ไอ้คนไร้ค่า
เฮ้ย พลังยูโฟ ฮึบ แปลงร่าง ยา
มันลอยพี่ โอ้โหเขาเรียกไอ้น้ำ เขาเรียกโซบะพันลำ
ซอสคุงนายเติบโตขึ้นมากเลยนะตั้งแต่ตอนนั้น เฮ้ย
ดีพี่ล็อกไอ้คนนี้ไว้ก่อนไอ้คนนี้เราปล่อยไว้มันจะแปลงร่างไม่เสร็จ
ปล่อย เฮ้ย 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 เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยล็อกไว้พี่ไอ้คนนี้จะเสร็จแล้วพี่ล็อกไว้
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ช่วยเลย กลับไปจะไม่จ่ายเงินเดือนมัน
เฮ้ย
อึบเฮ้ย
เร็วเข้าสิ
จวนแล้ว อึบ
ยังแปลงร่างไม่เสร็จอีกเหรอ
อีกแป๊บหนึ่ง ยากิโซบอยมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่เลย ฉีกตะเกียบแล้วมัมเลยเย้
ยา
ย
ยเฮ้ย
รวมร่าง
รวมร่าง
เฮ้ยย ยูโฟไบ
ยูโฟไป
เข้ามาเลย
ซิ่งมันเลยโอ้โห
เฮ้ยอ๋อ ฮะเฮ้ย
ติดคอเกียร์โอ้ย
ชมตั้งแต่ลูกพี่ยันลูก
ลุยต่อ
เฮ้ยอ๋อ
โอ้โดนอีกแล้วเฮ้ย
อ๋อ
โอ้ล้มคว่ำขมำหงาย หน้าขำเป็นโฆษณาตลกไปได้ฮะ
เดี๋ยวก่อน อย่ามาดูถูกยากิโซบะ
ของโลกใบนี้นะเฟ้ย
โอ้โหพี่มันซุด
อื้อหือ
มันซุดเสร็จแล้วมันปิ้งโอ้โห
เย้ยเย้ยเอ็กซ์ตรีม
เฮ้ย extreme เย้
ยาอ๋อโอ้เจ้าอ๋อฮะฮะ
ย
ฮะ ฮะฮะฮะเฮ้ย เฮ้ย legend
เฮ้
ฮะ
ยปาก ยากิโซบะยูโฟสูตรซอส extreme